สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูสุพัตรา อันฐาเชษฐ์จะมานำเสนอเรื่องคำนาม ในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนวัดบางเลน เรามาดูความหมายของคำนามกันก่อนนะคะ สำหรับความหมายของคำนามนั้น คำนามก็หมายถึงคำที่ใช้เรียกชื่อ คน สัตว์ พืช สถานที่ และสิ่งของนะคะ สภาพอาการลักษณะทั้งที่เป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต ทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม นี่ก็คือความหมายของคำนาม มาดูตัวอย่างประโยคที่มีคำนาม อย่างเช่น แม่เล่นโทรศัพท์ แม่และโทรศัพท์ก็คือเป็นคำนาม พี่ทำกับข้าว พี่กับคำว่ากับข้าวเป็นคำนาม ประโยคต่อไปนะคะ ตัวอย่างประโยคที่เป็นคำนาม อย่างเช่น ทำความดีละเว้นความชั่ว ไม่มีใครหนีความตายพ้นนะคะ ต่อไปตัวอย่างถัดไป ตัวอย่างของประโยคนะคะ ก็คือ หมอรักษาคนไข้ หมอกับคนไข้คือคำนาม ประโยคถัดไปครูสอนหนังสือ ครูและหนังสือคือคำนาม ต่อไปนะคะ เราจะมาแบ่งชนิดของคำนามนะคะ คำนามแบ่งได้เป็น ห้า ชนิด ได้แก่ สามัญนาม วิสามัญนาม และสมุหนาม ต่อไปนะคะ ลักษณะนาม สุดท้าย อาการละนาม อ่ะ มาดูประเภทของ เอ่อ ชนิดของคำนามแต่ละชนิดนะคะ ชนิดแรก สามัญนาม สามัญนามก็คือ หรือเรียกว่าคำนามทั่วไป คือคำนามที่เป็นชื่อทั่วๆไป เป็นคำเรียกสิ่งต่างๆ โดยทั่วไป ไม่ชี้เฉพาะเจาะจง เช่น คน สุนัข กระรอก ต้นไม้ หนังสือ ผีเสื้อ เหล่านี้นะคะ เป็นลักษณะของสามัญนาม ต่อไปชนิดที่สอง วิสามัญนาม วิสามัญนามหรือเรียกว่าคำนามเฉพาะ ก็คือคำนามที่ใช้เรียกชื่อ เฉพาะของคน สัตว์ หรือสถานที่ เป็นคำเรียกเฉพาะเจาะจงลงไปว่าเป็นใครหรือเป็นอะไร เช่น เด็กหญิงมานี พระอภัยมณี วันศุกร์ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เหล่านี้เป็นต้น เหล่านี้ก็คือวิสามัญนามนะคะ ต่อไปเป็น สมุหนาม สมุหนามคือคำนามที่ทำหน้าที่แสดงหมวดหมู่ของคำนามทั่วไป และคำนามเฉพาะ เช่น กอไผ่ ฝูงมด บริษัท นะคะ เหล่านี้เป็นต้น ต่อไปก็จะเป็นลักษณะนาม ลักษณะนามก็คือคำนามที่บอกลักษณะของคำนาม เพื่อแสดงรูปลักษณะขนาดปริมาณของคำนามนั้นๆ ให้ชัดเจน เช่น บ้านหนึ่งหลัง โต๊ะหนึ่งตัว คำว่าหลังและตัวนะคะ ก็คือลักษณะนาม สุดท้ายนะคะ ชนิดสุดท้ายก็คืออาการนาม อาการนามก็คือคำนามที่เป็นชื่อกริยาอาการ เป็นสิ่งที่เป็นนามธรรม ไม่มีรูปร่าง มักมีคำว่าการและความนำหน้า เช่น การกิน การเดิน การพูด การอ่าน การเขียน ความรัก ความดี ความฝัน เป็นต้น อันนี้ก็คืออาการนามนะคะ สำหรับในคำลายคำนามนี้นะคะ ครูก็จะมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนได้ฝึกหัดทำนะคะคำชี้แจงของคำสำนวนให้นักเรียนสำรวจคำนามและคำสรรพนามจากวรรณคดีเรื่องสังทองตอนกำเนิดพระสังนะคะ แล้วนำคำนามและบอกชนิดของคำนามนั้น